ใส่แล้วขาเรียวสวย เพิ่มความมั่นใจ เนื้อผ้าดี ใส่แล้วไม่มีเอา กันแดดได้ ขาขาวขึ้นด้วย จะใส่ไปเรียน จะใส่ไปทำงานก็ได้ มีสองสีให้เลือก เก็บต้นขา เก็บน่อง เก็บพุงเฮ้ย ใส่บ่อยๆอ่ะเล็กลงด้วยนะฮะ ใส่บ่อยๆอ่ะนะ Topslim legging ทำให้ขาลด ต้นขาลดน่องลด พุงลดนะเว้ยเฮ้ยนะเว้ยเฮ้ย
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
ส่วนถ้าไม่อยากมีพุง ต้องนี่ Topslim Fitting เก็บพุง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรวบยกเก็บจัดทรงหกจุด ในชุดเดียวไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง สะโพก เอว มันรวบยกจัดเก็บในหกจุด สุดยอดมากนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เฮ้ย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 จะโพสท่าไหน ก็ไม่มีพุงอีกต่อไป ก็จะดูหุ่นดีดี ใส่ชุดเดทก็จะเข้ารูป เป๊ะ เป๊ะ เอ๊ะ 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 ต้องยกให้ Topslim Fit
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.